มาสร้างปรากฏการณ์ The Expert ปลุกฝัน
เพื่อหาประสบการณ์ในการวางแผนเพื่อบั้นปลายของคุณส้มคนต้นฝัน วันนี้คุณท็อปดารณีนุชจึงพาคุณส้มมาเยี่ยมชมดงตาลที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อดูธุรกิจเสริมรายได้ของเธอ
นี่ไง อย่างนี้ต้นอย่างนี้เนี่ยให้ผลผลิตได้แล้ว ต้นใหญ่ถามน้องส้มก่อนคิดว่าน้ำตาลที่มาจากต้นตาลเนี่ยมาจากลูกของลูกตาลหรือว่ามาจากอะไร
แต่เห็นจากตรงนั้นมาจากต้นหรือเปล่า
อะไรเหรอเห็นอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีลูก นั่นนะคะมันจะมีกระบอกอยู่กระบอกรองน้ำตาลแน่เลย
ตกใจเลยนึกว่าเห็นเป็นถุงน้ำตาลเป็นก้อนๆเลยเดี๋ยวเอางี้มีคนรู้จริงสัมผัสลูกตาลอุ้ยอยู่กับน้ำตาลเดี๋ยวเรา
ค่ะ
นัดเขาไว้นะ อยู่นั่นอ้าวพี่ประเสริฐ ว้าว มาลงมาพี่
ไหนเอ่ยอ๋อ
มาแล้วตามนัดเดี๋ยวรอลงมาจับเวลาลงมาถึงภายใน1 นาที
อ่ะจับติ๊ก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่ประเสริฐอย่าให้เสียราคาคุยนะเร็ว
ติ๊ก
พี่ประเสริฐนี่เดี๋ยวเช็คดูได้เกิดปีลิง พี่ประเสริฐนี่น้องส้ม
สวัสดีค่ะพี่
มองหน้าเขาสิ
<laughs> ออกจะสวย
สวยไหมสวยไหม
ได้ครูแหละ
ชี้เลยค่ะ
สวยทั้งคู่แหละ <laughs> นี่อะไรอะจ๊ะ
ห่วงมันนะ
นี่น้องก็สงสัยไง
อ๋องวงตาลที่ได้น้ำมันออกมาเหรอคะ
เนี่ยเป็นตาลเขียนนะ
สามงวงนี่ได้กี่กระบอกอะคะ
ได้กระบอกเดียวนะ
กระบอกเดียวเหรอ
กระบอกเดียว
อ้าวถึงยอดแล้วลุยเลยพี่ประเสริฐ
โอ้นี่ไงคะกำลังเอากระบอกมันใส่เข้าไป
แล้วสังเกตนะธรรมชาติเนี่ยนะนอกจากจะใช้ระยะเวลาสังเกตการเขาแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม
ต้องรู้จักรอ โอ้โหมดเต็มเลยมดไม่กัดพี่เหรอ
เออ มดแดงด้วย
ไหนหนูขอดูหน่อยว่าโอ้โหนี่ไงนี่
อุ้ย ฟองน้ำตาลเหรอคะ
พี่ประเสริฐในกระบอกนี่ตกลงมันมีน้ำตาลไม่เดินริ้วเชียว
เหมือนกันนะคะ
โอ้
อ๋อ
โอ้ย เฮ้ย
อ๋อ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 โอ้พี่อ๋อ
หยุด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 
อ๋อไอ้นี่ไงพี่ท็อป ส้มก่อนเลย
เขาเรียกว่าอะไรคะอย่างนี้
ตาล
ลูกตาล
ลูกตาล
นี่ไงที่เราเคยเห็นหน้าตาที่แบบว่าเนาะ
มีน้ำข้างใน
อย่างนี้
ครั้งแรกเลยค่ะที่มาเห็นแบบนี้
ได้ความรู้พอหอมปากหอมคอจากสวนตาลกันมาแล้ว คุณท็อปก็พาคุณส้มไปดูขั้นตอนการทำน้ำลูกตาลสด ตามแบบฉบับของตัวเองอย่างภูมิใจ
ของเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นออร์แกนิกมาจากธรรมชาติทั้งหมดจะเห็นเลยว่าไม่ได้มีแต่เฉพาะปลายทางคนกินได้อร่อยนะ
อือฮึ
คนที่มีความสุขไปตั้งแต่คนทานคนผลิตไปจนถึงคุณพี่ประเสริฐที่ขึ้นต้นตาลทุกคน
ใช
มีอาชีพ่มีการงานแล้วก็มีคุณค่ากันทั้งหมดเลย
ใช่ อืมใช่
มาวันนี้ก็ได้อะไรเนาะ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะพี่ท็อปเยอะมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมันแบบ มันเหมือนเราเริ่มต้นจะทำอะไรสักอย่างมันก็จะมีกระบวนการในการคิดในการวางแผนเป็นขั้นตอนคล้ายๆกันก็คือรู้จริงมาถึงแหล่งผลิตแหล่งกำเนิดต่างๆ
ค่ะ ใช่ ใช่
พอรู้แล้วเราจะไปบอกใครมันก็อยู่ข้างในแล้วไง
ค่ะส้มสามารถที่จะไปวางแผนได้เลยว่าจะเริ่มทำอะไรก่อนแต่ว่าส้มยังไม่มีที่ที่จะ ไปดูเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าการทำสปาอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อป
ไม่ก็ เราชอบเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามมันก็จะต้องตะล่อมเข้ามาว่าเราจะชอบแบบแนวไหน
อือฮึค่ะตอนนี้ก็คงเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ครีมก่อน
อ๋อ
แล้วถ้า feedback มันดีกลับมาแล้วมันสามารถก้าวไปได้อีกส้มก็ว่าจะไปหาพื้นที่ลองดูทำร้านสปา
พี่มีเพื่อนพี่เขาทำสปาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เขาสามารถบอกส้มได้ว่า ลูกค้าชอบแนวไหนกลิ่นอะไรหรือว่าการดูแลแบบไหนใช่ไหมคะเราก็เอาข้อมูลเนี้ยเอามาโดยที่เราไม่ต้องไป
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
research เอง
อ๋อ
แล้วเราก็จะได้มารู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำ
อะฮะ
มันจะได้ตอบโจทย์ให้กับ ผู้บริโภคที่เขาเป็น target ของเราเอางี้เดี๋ยวพี่จะนัดเขาให้นะแล้วส้มก็ติดต่อเขาไปเดี๋ยวพี่จะโทรไปบอกเขาด้วย
ใช่ อุ๊ยดีจัง อ๋อ ค่ะ
แล้วหนูก็ไปเลยลุยเลยคนนี้พี่ซีพี่ว่านะถ้าเกิดส้มตั้งใจจริงนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะปลุกปั้นเต็มที่อ่ะ
ค่ะ
กับธุรกิจนี้รับรองเลยชีวิตวัยเกษียณของส้มอ่ะไม่ต้องกังวลแล้วล่ะสำเร็จแน่
<chuckles> แต่ยังไงส้มขอบคุณพี่ท็อปนะคะโอ้โฮช่วยเหลือส้มเยอะมากเลยขอบคุณมาก
โอ้ยไม่เป็นไรส้ม
ขอบคุณจริงๆ
คุณส้มนะครับก็ได้เดินทางไปที่ดงตาลนะครับของคุณท็อปคือยังไงครับมันเป็นดงนี่คือเราไม่ได้ปลูกมันเองหรือยังไงฮะ
ค่ะ มันไม่ได้ปลูกค่ะคืออย่างนี้เขาจะมีพื้นมีที่อย่างเงี้ยนะคะแล้วต้นตาลเขาขึ้นเองแล้วเขาก็จะมีสัมปทานเสียค่าสัมปทานนะคะ
ครับ ครับ อืม
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสินค้าที่มีอายุขายสั้น 2 อาทิตย์ก็
อา
ครับ
เสียเพราะเป็นธรรมชาติหมดเป็นออร์แกนิกไม่ได้ใส่สารกันบูดไม่อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะพัฒนาเขาถ้าเราสามารถพัฒนาให้เขาอุ๊ย
ครับ
pasteurize sterilize ออกไปอยู่ไกลๆกับเราได้
อา
อันนี้เป็นขั้นเริ่มต้น
<chuckles>
โอ้น้อง
อันนั้นเกษียณอย่างแท้จริง
ครับผม
สบายเลยอย่างนั้นเกษียณจริงแล้ว
ครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้คุยกันเรื่องการทำลูกตาลนะฮะเราจะคุยกันเรื่องการเกษียณอายุเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับผมครับ
ค่ะ
ถ้าเรามองในไอเดียที่กว้างกว่านั้นก็คือทั้งคู่ทั้งคุณส้มและคุณท็อป
ครับ
มองแต่เรื่องการเพิ่มรายได้
ใช่
อืม
แต่ว่าในการเกษียณอายุอย่างมีความสุขมีวิธีอื่นอีกไหมครับคุณทวี
คือการเพิ่มรายได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเพิ่มรายได้อย่างไรหรือรายได้เดิมมีอยู่เท่าไร
ครับ ครับ
คุณต้องแบ่งเงินออกมาออม
อืม
นะฮะ
อืม
วิธีการแบ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีภาคบังคับ นะภาคบังคับถ้าเป็นข้าราชการก็มีกองทุนบำเหน็จบำนาญ
ครับ
ถ้าเป็นพนักงานทั่วไปก็มีกองทุนประกันสังคม
ครับ
หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็มีอยู่กฎหมายเนี่ยเขาอยากเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตพวกเราเขาก็บังคับให้พวกเราต้องหักเงินออมอยู่แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยอะไรที่เป็นจุดที่เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเราเอาเงินออกมาเนี่ยเราสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปฝากเป็นเงินฝากประจำลงทุนในพันธบัตรหรือซื้อกองทุนต่างๆก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละกองทุนหรือว่าผลิตภัณฑ์ของแต่ละธนาคารที่คุณเลือกรับได้
ครับผม ครับผม กองทุนบางอันก็หักภาษีได้ด้วย
ใช่บางอันก็หักภาษีได้ใช่ไหมฮะอย่างปลายปีเราเรียกว่า
ครับผม
LTF RMF ก็ไปลดหย่อนภาษีได้
ครับผม
พี่ใช้จำอย่างเงี้ย R ตอนแรกกองทุนอะไรวะ
ครับ
IMF ต้องเป็นหนี้อะไรเปล่าวะ
ไม่ใช่
งง
LTF
LTF แล้วเราก็ไปจำตัว R อ๋อ R คือ retire
คือ
ก็คิดง่ายๆว่า
อ่า
retire
อ๋อมันเป็นกองทุนที่เวลาที่ฉันแบบว่า retire ก็คือเกษียณอะ
ใช่คือการที่จะเอาเงินก้อนนี้ออกไปเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไข
ครับ ครับ
อายุ55ถึงจะสามารถเอากองทุนนี้ออกไปได้
อ๋อต้องซื้อทุกปีไปนานๆก่อน
หรือตาย
ตายแล้วคะ
อ๋อ
<laughs> หรือตาย
ตายได้ใช่ไหมคะ
ตายได้ครับ
เออก็คือเป็นการเซ็นสัญญาให้ตัวเองต้องออมออมออมทุกปีทุกปีจนถึงจุดหนึ่งของชีวิตมันจะเด้งกลับมาให้เรา
พูดได้อย่างนั้นก็ได้ ออมทุกปี ใช่ใช่
แต่มัน
ก็ทั้งสองท่านนะฮะด้านหนึ่งคือการเพิ่มรายได้อีกด้านหนึ่งคือการเอาเงินที่มีอยู่แล้วไปออมนะครับผมแล้ววางแผนระยะยาวอย่างชัดเจน
ออม ใช่ นะฮะ
แล้วดูว่าคุณจะได้เงินออมของคุณกลับมาณตอนไหนนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราสรุปกันในตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในช่วงหน้านะครับว่าคุณส้มของเราหลังจากเจอภารกิจต่างๆมานะครับเจอประสบการณ์ต่างๆเจออุปสรรคต่างๆแล้วเขาจะเดินต่อไปยังไงครับกับรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝันครับ
The Expert ปลุกฝัน